คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับกับสูตรวิ่งล่างนะครับ มีดวงดาวหนึ่งดวงกำกับด้านบนนะครับ กดติดตามก่อนเลยอันดับแรกนะครับ เพื่อเทียบในสูตรของเทียบสูตรต่างๆ ในการคำนวณนะครับ เพื่อที่จะเพื่อคัดเลือกนำเอาไปใช้นะครับ โดยสูตรนี้เริ่มเข้าตั้งแต่ หนึ่ง พฤศจิกายนปี หกสี่ นะครับสถิติทั้งหมด สิบสี่ งวดการคำนวณนะครับ ก่อนอื่นสิ่งใดเลยคุณเตรียมเครื่องคิดเลขอาจจะเป็นเครื่องคิดเลขให้พร้อมนะครับเพื่อคำนวณฝึกคำนวณไปด้วยกันนะครับ ฝึกสมองด้วยกันนะครับ หนึ่งพฤศจิกายนปี หกสี่ หน้า สิบสี่ งวดเลยนะครับ วิ่งล่างเรามาดูนะเป็นคำนวณนะครับ หนึ่งพฤศจิกายนใช่ไหมครับอ่ะเรามาดูหนึ่งพฤศจิกายนอ่าที่ออก ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ สาม เจ็ด สองตัวหลังออก เก้า ห้า ใช่ไหมครับ เราใช้ในส่วนของหลักหมื่นรางวัลที่หนึ่งบวกด้วยหลักหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งซึ่งคูณด้วยห้าบวกด้วยร้อยร้อยหลังครั้งที่สองซึ่งคูณด้วยสองนะครับก็เป็นสี่บวกด้วยแปด ห้า สี่สิบบวกด้วยศูนย์บวกด้วยสาม สอง หกบวกด้วยหกนะครับบวกรวมกันเท่าไหร่สี่บวกด้วยแปด ห้า สี่สิบบวกด้วยศูนย์บวกด้วยสาม สอง หกบวกด้วยหกบวกรวมกันเท่าไหร่ครับได้สิบไหมสิบสิบบวกห้าคงที่สิบบวกห้าคงที่เป็นสิบห้าใส่ห้า ห้าบวกสามคงที่เป็นแปดได้วิ่งห้าและแปดครับต่อมาครับสิบหกพฤศจิกายนหกสี่นะครับต่อมาดูศูนย์ สาม สอง เจ็ด หก หนึ่ง สองตัวละห้า เจ็ดใช่ไหมครับเรามาดูสามบวกด้วยแปด ห้า สี่สิบบวกด้วยศูนย์บวกด้วยสอง สอง สี่บวกด้วยสี่บวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับได้เท่ากับเจ็ดไหมเจ็ด เจ็ดบวกห้าคงที่เจ็ดบวกห้าคงที่เป็นสิบสองใส่สอง สองบวกสามคงที่เป็น ห้า อันดูงวดก่อนนี้ห้าและแปดเลขห้าเข้ามาหลักสิบล่าง สิบหกพฤศจิกายนครับ ได้สองและห้า หนึ่งธันวาคมหกสี่ครับออกศูนย์เจ็ดเจ็ดสองห้าแปดสองตัวหน้าแปดสอง นะครับ เลขสองเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วย ล่างนะครับ หนึ่งธันวาคมหกสี่นะครับ เจ็ดบวกด้วยศูนย์คูณห้าบวกด้วยศูนย์ บวกด้วยสี่สองแปดบวกด้วยแปดบวกรวมกันได้เท่ากับ เท่าไหร่ครับสิบห้าไหม สิบห้าบวกห้าครับสิบห้าบวกห้าเป็นยี่สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสามของที่ได้สามใส่สาม สิบหกธันวาคมครับออกหกสามเก้า สองสามห้า สองตัวล่างแปดสามนะครับ เลขสามเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ สิบหกธันวาคมหกสี่ สามบวกด้วยเจ็ดห้าสามห้าบวกด้วยห้า บวกด้วยห้าสองสิบบวกด้วยศูนย์ บวกรวมกันได้อะไรครับได้แปดไหม แปดบวกห้า แปดบวกห้าเป็นสิบสามใส่สาม สามบวกสามของที่เป็นหกใส่หกได้สามและหก สามสิบธันวาคมครับออกแปดหนึ่งเก้า ศูนย์หกแปด สองตัวหน้าออกสามหกครับ เลขสามมาหลักสิบเลขหกมาหลักหน่วยมาสองหลักเลยครับ สามสิบธันวาคมหกสี่ แปดหนึ่งเก้า ศูนย์หกแปด สองตัวหน้าสามหก หนึ่ง บวกด้วยหนึ่งคูณห้าบวกด้วยห้า บวกด้วยสี่สองแปดบวกด้วยแปดบวกรวมกันได้เท่ากับ สิบสี่ไหม สิบสี่บวกห้าของที่สิบสี่บวกห้าเป็นสิบเก้าใส่เก้า เก้าบวกสามของที่เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองใส่สอง ได้เก้าและสอง สิบเจ็ดมกราคมหกห้าครับออกแปดแปดศูนย์ หนึ่งห้าเก้า สองตัวหน้าออกเก้าสอง นะครับเลขเก้าครับมาตำแหน่งของหลักสิบล่างเลขสองมาหลักหน่วยล่าง สิบเจ็ดมกราคมหกห้า แปด บวกด้วยหนึ่งคูณห้าบวกด้วยห้า บวกด้วยหนึ่งคูณสองบวกด้วยสอง บวกรวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่ครับได้ สิบห้าไหม สิบห้าบวกห้าเป็นยี่สิบสี่ศูนย์ ศูนย์บวกสามของที่ได้สาม ได้วิ่งศูนย์และสาม หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าครับออกเก้าสี่สี่ สามศูนย์แปด สองตัวหน้าออกสามศูนย์ เลขสามมาตำแหน่งของ หลัก เลขสามมาตำแหน่งของหลักสิบล่าง เลขศูนย์มาหลักหน่วยล่าง หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าครับเก้าสี่สี่ สามศูนย์แปด สองตัวหน้าออกสามศูนย์ สี่บวกด้วยสองห้าสิบบวกด้วยศูนย์ บวกด้วยสี่สองแปดบวกด้วยแปดบวกรวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่ได้ สิบสองไหม สิบสองบวกห้า เป็นสิบเจ็ดใส่เจ็ด เจ็ดบวกสามคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ได้เจ็ดต่อศูนย์ สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้าครับ ออกศูนย์เก้าแปด ห้าเก้าเจ็ด สองตัวล่างห้าเจ็ด เลขเจ็ดมาหลักหน่วยล่าง สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้าครับ ศูนย์เก้าแปด ห้าเก้าเจ็ด สองตัวล่างห้าเจ็ดนะครับ เก้าบวกด้วยสี่ห้ายี่สิบบวกด้วยศูนย์บวกด้วยห้าสองสิบบวกด้วยศูนย์ บวกรวมกันได้เท่ากับ เก้า เก้าบวกห้าคงที่เก้าบวกห้า เก้าบวกห้าเป็น สิบสี่ใส่สี่ สี่บวกสามคงที่เป็นเจ็ดใส่เจ็ดได้สี่ต่อเจ็ด หนึ่งมีนาคมหกห้าครับ ออกศูนย์หกหนึ่ง เก้าศูนย์ห้า สองตัวล่างออกศูนย์เจ็ด เลขเจ็ดมาหลักหน่วยล่าง หนึ่งมีนาคมหกห้าครับหก บวกด้วยหกห้าสามสิบบวกด้วยศูนย์ บวกด้วยหกสองสิบสองบวกด้วยสอง บวกรวมกันได้เท่ากับ แปดไหม แปดบวกห้าเป็นสิบสามใส่สาม สามบวกสามคงที่เป็นหกได้วิ่งสามและหก สิบหกมีนาคมหกห้าออกเจ็ดสามเจ็ดแปดหกเจ็ดสองตัวล่างศูนย์สาม เลขสามมาหลักหน่วยล่าง สิบหกมีนาคมหกห้าครับ สามบวกด้วยเก้าห้าสี่สิบห้าบวกด้วยห้าบวกด้วยเจ็ดสองสิบสี่บวกด้วยสี่ บวกรวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่ครับได้ สิบสองไหม สิบสอง สิบสองบวกห้าคงที่เป็นสิบเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดบวกสามคงที่เป็นสิบเจ็ดศูนย์ได้วิ่งเจ็ดต่อศูนย์ หนึ่งเมษายนหกห้าครับออกเก้าเจ็ดศูนย์หกหนึ่งแปดสองตัวล่างหนึ่งศูนย์เลขศูนย์เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่าง หนึ่งเมษายนหกห้าครับเก้าเจ็ดศูนย์หกหนึ่งแปดสองตัวล่างหนึ่งศูนย์ เจ็ดบวกด้วยแปดห้าสี่สิบบวกด้วยศูนย์บวกด้วยแปดสองสิบหกบวกด้วยหกบวกรวมกันได้เท่ากับ สิบสามไหม สิบสามบวกห้า สิบสามบวกห้าเป็นเท่าไหร่สิบสาม บวกห้าเป็นสิบแปดใส่แปด แปดบวกสามแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบหนึ่ง ได้วิ่งแปดและหนึ่งนะครับ สิบหกเมษายนหกห้าครับออกสามเก้าห้าเก้าหนึ่งเก้าสองตัวละห้าแปดเลขแปดมาตำแหน่งของหลักหน่วยล่าง สิบหกเมษายนหกห้า สามเก้าห้าเก้าหนึ่งเก้าสองตัวละห้าแปดนะครับ เก้า บวกด้วยเก้าห้าสี่สิบห้าบวกด้วยห้าบวกด้วย ห้าสองสิบบวกด้วยศูนย์บวกรวมกันได้เท่ากับ สิบสี่ไหม สิบสี่ สิบสี่บวกห้าเป็นสิบเก้าใส่เก้า เก้าบวกด้วยสามคงที่เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ใส่สองได้วิ่งเก้าและสอง สองพฤษภาคมหกห้าครับเรามาดู หกห้าแปด หกสี่สอง สองตัวล่างออกศูนย์เก้าเลขเก้าเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่าง สองพฤษภาคมหกห้า หกห้าแปด หกสี่สอง สองตัวล่างศูนย์เก้า เลขเก้ามาหลักหน่วยล่างนะ สองพฤษภาคมหกห้าครับหกห้าแปด หกสี่สอง สองตัวล่างออกศูนย์เก้า ห้าบวกด้วยแปดห้า สี่สิบบวกด้วยศูนย์บวกด้วยสามสองหกบวกด้วยหก บวกรวมกันได้เท่ากับ สิบเอ็ดไหม ได้เท่าไหร่ สิบเอ็ดบวกห้าเป็น สิบหกใส่หก หกบวกสาม หกเจ็ดแปดเป็นเก้าใส่เก้า ได้วิ่งหกและเก้า สิบหกพฤษภาคมครับออกหนึ่งห้าห้า หนึ่งห้าห้า ศูนย์หนึ่งสอง สองตัวล่างออกศูนย์หก เลขหกมาหลักหน่วยล่าง สิบหกพฤษภาคมหกห้า หนึ่งห้าห้า ศูนย์หนึ่งสอง สองตัวล่างศูนย์หก นะครับเลขหกมาหลักหน่วยล่างนะสิบหกพฤษภาคมหกห้า ห้าบวกด้วยเจ็ดห้าสามห้าบวกด้วยห้า บวกด้วย สองสองสี่บวกด้วยสี่บวกรวมกันได้เท่ากับ เท่าไหร่ครับ ได้สิบสี่ได้อะไรแป๊บนะ อะไรติดกระดาษแล้วเนี่ย สิบสี่ สิบสี่บวกห้า สิบสี่บวกห้าเป็นสิบเก้าใช่ไหมสิบเก้าใส่เก้าอ่ะ เก้าบวกสาม เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองใส่สอง อ่ะเก้าและสองนะต่อมาครับหนึ่งมิถุนายนหกห้า หนึ่งมิถุนายนหกห้าออกสาม สามหนึ่งเก้า สามหนึ่ง สามหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าหกใช่ไหมแล้วก็สองตัวล่างออกศูนย์สองเลขสองมาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะครับ ต่อมาครับเรามาดูหนึ่ง หนึ่งบวกด้วย เจ็ดห้าสามห้าบวกด้วยห้าเข้าไปนะ บวกด้วย หกสองสิบสองบวกด้วยสองบวกรวมกันได้เท่ากับได้เท่าไหร่ครับ ได้ เท่าไหร่ ได้แปดไหม แปด แปดบวกห้า แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสามใส่สาม สามบวกสามคงที่เป็น หก อ่ะเรียบร้อย สามและหก นี่เป็นสูตรของอวิ่งล่างนะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเทียบสูตรคำนวณ มีทั้งสูตรเก่าและสูตรใหม่ให้ท่านได้รับชมนะครับ กดติดตามนะครับ สถิติ สิบสี่งวดติดครับ ก็ฝากกดไลค์แล้วกดแชร์ลง เฟซบุ๊ก ของเพื่อนๆของท่านด้วยนะครับ นะ จะช่วยกันพิจารณาเอาไปใช้นะครับ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ